บังเหลือไหมฮะ เอามาให้อาบีด้วย เหลือไหมครับ เอามาให้อาบีหน่อย ตาลา พี่น้องครับวันนี้หัวข้อของเราอัลลอฮ์ทำไมรู้ป่ะ อาอาอาจารย์เนี่ยดูดิหัวข้อของเราเนี่ยมาเตรียมเสบียงเหอะ ทำไมล่ะ เออรู้ดีดิ ผมนะฮะเมื่อเมื่อวานซืนก็ไปนมาด อาจารย์อินยาสเมื่อวานก็ไปนมาด นะฮะลูกพี่ลูกน้องอ่ะลูกผู้พี่ผม ถามว่าเออตกลงผมก็เลยเอาไหนใครเป็นคนชั่วตรงนี้มีไหม ไม่มีนะถูกไหมว่าเออเราจะไปนะจะเอาเอาอะไรกันไป เราจะเอาอะไรกันไปเสบียงเนี่ยเสบียงอ่ะ เสบียงที่ดีที่สุดไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง ไม่ใช่ลูกหลาน ไม่ใช่บ้านเนี่ยหลังใหญ่ๆโตๆความ คนที่มีความตักวานั้นก็คือผู้ที่เราวะระมัดระวังตนเอง นะระมัดระวังตนเอง นะจากการลงโทษของอัลลอฮ์ นะ นี่คือคนเขาเรียกว่าคนตักวา วัลอามัลบิตตันซีน และปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ประทานบอกให้เราทำ นะนี่คือคำพูดของอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส และก็อะไรอีกวัลกอนาอะตุบิลกอลีนและพึงพอใจในสิ่งในความเล็กน้อยที่อัลลอฮ์ได้ประทานให้เรา บางคนเอาเหมือนกันแหละกลัวอัลลอฮ์เหมือนกันกลัวการลงโทษ นะปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ แต่ก็มักใหญ่ไฟสูง อันนั้นยังไม่เรียกความยำเกรง ตามนิยามของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอับบาส ยังไม่เรียกว่าคนที่นะ ยำเกรงถ้าหากว่าเขายังนะ ยึดถือศักดิ์ยึดถือสีรึกยึดถือนะสิ่งใหญ่ๆโตๆด้วยกับการที่เราเนี่ยนะมาศึกษามาหาความรู้เนี่ยพี่น้องครับ จึงทำให้เราเป็นคนที่รู้จักเวลาพูดอะไรเราก็ระวังระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังเรื่องการกระทำ นะฮะ ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่ไม่ศึกษาหาความรู้แล้วก็มาพูดเกี่ยวกับอิสลามอันตราย อัลลอฮ์ฉันไม่ได้เคารพแค่สะสมไว้เฉยๆ ใช่ปะ เอา เนี่ยเสียไหม นั่นไง ถามว่าทำไมเราต้องศึกษาเพราะเราจะได้ไม่พูดอย่างนั้นไง เราจะได้ไม่พูดอย่างนั้นเราจะได้ไม่ปฏิบัติอย่างนั้น นี่คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ อัลลอฮ์ผมไม่ได้เอ่ยชื่ออะไรผมบอกเฉยๆว่าให้เราให้เราไอ้นั่นเฉยๆนี่แหละทำไมว่าเราจึงเรียนรู้เราจึงศึกษา เพราะเราจะได้เป็นคนที่คำพูดของเรานะพอออกไปแล้ว คนจะได้ไม่ไม่ไม่มึนกับอิสลาม นะฮะไม่มึนกับอิสลาม ดังนั้นนะครับหลายคนที่ไปสู่ออกไปสู่สังคม แล้วนะ เป็นใหญ่เป็นโตในความในสังคม แต่เขามีศาสนาอิสลามแต่ไม่เข้าใจอิสลามแล้วไปพูดเรื่องอิสลาม บางทีมันอันตราย นะอันตรายวัสอิสติอาดาลิยามิรรฮีน และอิบนุอับบาสบอกอีกนะครับว่า และคนคนนั้นต้องหวังในความเมตตาของอัลลอฮ์ในวันที่เขาจะต้องเตรียมการเดินทางไป นี่คือสิ่งที่ ผู้ศรัทธาต้อง นะ คิดนะครับว่าอะไรที่เราจะเตรียม ดังนั้นนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ เราเตรียมความตักวา บางคนอัลฮัมดุลิลละห์ ตั้งชื่อลูก นะตั้งชื่อหลาน ชื่ออะไร ตักวา นะอัลฮัมดุลิลละห์เออพอพูดถึงชื่อนะ เวลานะเราตั้งชื่อดีตักวากี่ปีพยางค์ สองพยางค์ลูกหลานเรานะพยายามเรานะพยายามสรรหาเวลาจะมีลูกจะมีหลานเรานะยุคหลานแล้วไม่ลูกแล้วนะลูกเลี้ยงหลานแล้วเนี่ยเวลาหาชื่อลูกหาชื่อหลานเนี่ย ให้เรานั้นน่ะหนึ่งตั้งอะไรเรียกง่ายๆ พอตั้งเขาชื่อซะอย่างดีแต่เราเราเรียกสั้นๆนิดเดียวเนี่ย บารอกัตไม่เกิดกับลูกเรา นะความจำเริญไม่เกิดกับลูกเราเพราะเราเรียกไม่ครบ เราเรียกลูกที่ลูกของเราหลานของเราท่านนบีบอกว่าเราตั้งชื่ออะไรอยู่ดาวในเยามัลกิยามะห์ชื่อนั้นจะถูกเรียกในวันกิยามะห์ด้วย ชื่อนั้นจะถูกเรียกในวันกิยามะห์ นะคอดีจา นะ ฮัจญะฮุสนาเนี่ย อย่างเงี้ยเอาละเอาละมันจะ อยู่ด้วยกันไม่รู้เลยคือ อยู่ด้วยกันไม่รู้เลยชื่ออะไรหรอผมก็เรียกไป นะ อ๋อไมมูนานะ คนใต้เรียกไมมูโน นะไมมูโน นะ บางทีอะไรนะแม่จุมปอ อ๋อยาวเข้าไปใหญ่เลย อ่ะ อ้าวแต่ทีนี้เรามาดูนะครับว่าเรานี้จะได้อะไรเมื่อเราควาได้รับความยำเกรงอันนี้พูดถึงในดุนยาด้วยนะ และอาคิเราะห์ ประการแรกเราได้อะไร ประการแรกเราได้อะไร เราได้ความรักจากอัลลอฮ์ถ้าเรายำเกรง เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารักคนที่ยำเกรงมั่น ท่านอาลีอิบนุอบีตอลิบได้บอกว่า นะ คนที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์คือปฏิบัติอิบ อิมติซาลิลอาวามิรปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้บอกได้ใช้ วัจตินาบนาวาฮีและออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลได้ห้ามไว้นี่แหละคนตักวา โอ้ยฉันตักวาฉันตักวาต่ออัลลอฮ์ฉันเชื่อมั่นในอัลลอฮ์แต่ถามว่าตามนิยามที่ ซอฮาบะห์นักวิชาการต่างๆได้ให้ไว้ไหม เราออกห่างจากสิ่งชั่วไหม ความดีน่ะทำแหละนะ <laughs> ความดีน่ะทำแหละแต่ชั่วก็ไม่ทิ้งเหมือนกัน นะ ผมไปอ่านในอะไรนะเวลาขับรถผมอยู่ส่วนใหญ่อยู่ตามท้องถนนไปบรรยายที่นั่นไปอยู่ตรงนี้นะก็ไปดูนะรถก็เขียนดีชั่วรู้หมด แต่อดไม่ได้ <laughs> ดีชั่วรู้หมดแต่ อดไม่ได้ และถามว่าจะได้ตักวาไหมอย่างเงี้ย ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ตักวาคนถ้าทำอย่างเงี้ยไม่ได้ตักวา จะเรียกคนที่ตักวาต้องทำในสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลบอก และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลห้าม ถึงจะเรียกว่าตักวาคนแบบนั้นนะตามป้ายนั่นน่ะ <laughs> ใช้ไม่ได้ไม่เรียกว่าคนตักวา หนึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักนะครับสำหรับคนที่ตักวานะ ผมย่อๆมาให้นะอายะห์กุรอานพยายามเพื่อที่จะให้พวกเรานั้นมีพูดและเราก็มีหลักฐาน นะพูดแล้วเราก็ต้องมีตัวบท จากกุรอานบ้างจากหะดีษบ้างแต่ส่วนใหญ่นี่ผมจะดึงจากกุรอานแล้วเที่ยวนี้เอากุรอานมาให้หมดเลย เพราะอัลลอฮ์อินนัลลอฮ์ยูฮิบบุล มุตตะกีน แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงรักบุคคลที่ตักวา บุคคลที่ยำเกรงมั่นในอัลลอฮ์ ไม่ว่าเขาจะพูด ต้องไม่สร้างความ นะเจ็บช้ำน้ำใจให้แก่ใคร ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใครเขาจะทำไม่ระรานไม่อาธรรมต่อคู่อื่น อันใดมาอัมฟะกะ และจ่ายไปในทิศทางใดด้วย จะนะฮะบริจาคสร้างมัสยิดในส่วนที่เหลือเนี่ย อัลลอฮ์เนียดดีเนียดดีเนี่ย เนียดดี วิธีการถูกไหม นี่ไง ถึงบอกว่าจะถูกตอบรับจากอัลลอฮ์ได้ยังไง เนียดดีแต่พิธีการถูกผมบอกแล้วสองเงื่อนไขพี่น้องจำไปเลยวันตายน่ะ สองเงื่อนไขจำไปเลย นะสอนแบบครูแอร์อีกแล้วผมลูกศิษย์ครูแอร์เหมือนกัน นะจำไม่ยอมนอนตายครูแอร์บอกเงี้ย จนกระทั่งครูแอร์นะฮะอาจารย์อิสมาแอลถูกฉายานามว่าครูแอร์หมดโลก ครูแอร์หมดโลก สอนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาลูกๆเออพวกเราเอามาเนี่ยมีมีอยู่แค่นี้แล้วหมดโลกแล้วแกจะพูดเงี้ยพวกเราเป็นลูกพวกเราเป็นลูกศิษย์ผมเป็นลูกศิษย์ท่าน อัลลอฮ์พวกหลายคนตรงนี้คงเป็นลูกศิษย์ท่านเหมือนกันแต่ผมเนี่ยสอนลูกศิษย์แบบสอนแบบเอาจริงเอาจังแกสอนไวยากรณ์รอฮิมะฮุลลอฮ์ผมนึกถึงท่านอยู่ตลอดเวลา นะฮะ นะ นะคนตายสอนคนเป็นเนี่ยแหละ ครับผมนี่แหละคือสิ่งอัลลอฮ์จะมาหมด <laughs> อินชาอัลลอฮ์พยายามที่จะให้แต่ผมคงได้วิธีการที่ท่านได้นำเสนอน่ะไม่ได้เสี้ยวไม่ได้เสี้ยวของท่านเลย วิธีการนำเสนอของท่านอัลลอฮ์ผมไปฟังผมติดนั่นอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันนี้ผมยังฟังของท่านอยู่ เนี่ยปัจจุบันนี่ยังฟังของท่านอยู่ ยังเป็นลูกศิษย์ของท่านอยู่นะเนี่ยตอนเนี้ย อัลลอฮ์นำเสนอได้ยังไงแล้วก็จุดนี้มันพลิกไปได้ยังไงแล้วท่านอธิบายไปได้ยังไงคือเรายิ่งมีความรู้ในการอธิบายอัลลอฮ์อาจารย์เขาอธิบายมันง่ายแค่นี้เองเหรอ เราเนี่ยอธิบายซะแย่แล้วไม่มีใครไม่มีใครเข้าใจเราเลย อัลลอฮ์แล้วท่านก็อธิบายแป๊บเดียว ง่ายนิดเดียว อัลลอฮ์นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานให้ถึงบอกว่าอัลลอฮ์ให้ไม่เหมือนกัน นะอัลลอฮ์ให้ไม่เหมือนกัน นะ นะอยากให้ท่านกลับมาตอนนี้เหลือเกินนะยุคดิจิตอลยุคมีสื่อมีอะไรตาอะไรเยอะแยะมากมายมันจะมีประโยชน์กับพวกเราเยอะเลย นะแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็นะได้ให้ความเมตตาแก่ท่านหวังว่าพวกเราจะได้รับความเมตตานะ พอนึกถึงอ่ะหนึ่งในหนึ่งหนึ่งในสี่ข้อนั้นอ่ะที่บอกจะถูกถามในวันกิยามะห์อันอุมริฮี ถามเกี่ยวกับอายุของเราด้วย อายุของเราเนี่ยดูอายุของท่านอาอาจารย์อิสมาเอลดูสิ อายุของท่านนั้นมีเท่านั้นแหละได้กับเราเท่าเราได้เท่าอาจจะเท่ากับเราหรือเราอาจจะเท่ากับท่านเนี่ย แต่ถามว่าเราเกิดประโยชน์ให้กับผู้คนแค่ไหน น้อย อิหมัมนะวะวีตายเมื่ออายุสี่สิบห้า แต่หนังสือ อะไรนะ เอาเอาแค่เล่มเดียวพอไม่ต้องยกหนังสือเล่มอื่นสี่สิบหะดีษอิหมัมนะวะวีเนี่ยถูกแปลไปทุกภาษาทั่วโลก ตายอายุเท่าไหร่ สี่สิบห้า ผมน่ะเกินแล้วห้าสิบกว่าแล้ว ประโยชน์ยังไม่ได้เท่าของอิหมัมนะวะวีไม่ได้เสี้ยวของอิหมัมนะวะวีเลย นี่คือสิ่งที่เราเห็นว่าเราต้องทำยังไงให้ได้ไม่งั้นเราจะศึกษาทำไมอ่ะนี่แหละไง เราจึงศึกษาว่าทำประโยชน์ให้ตัวเราเองและโดยเฉพาะคนในครอบครัวเรา ยังอะไรไม่ได้หกร้อยแล้วนะ <laughs> ยัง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 เอาหรอหน้าตาก็ดูแล้วไม่น่าถึงนะ <laughs> เอาเป็นกำลังใจให้ตัวเองอยู่เรื่อยนะ อ้าวข้อที่สามนะครับข้อที่สาม เป็นเหตุไม่นะ เป็นเหตุที่ทำให้เรานั้นได้รับความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ ได้รับความช่วยเหลือไม่ยัตตะกิลลาฮะยะจะอัลลาฮูมัครจา ใครที่ยำเกรงต่ออัลลอฮ์เชื่อมั่นในอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ทางออก บางทีเนี่ยเราเนี่ยไปขอคนนั้นไปพึ่งคนนู้นไปไปหาคนนี้ ในเรื่องราวความเดือดร้อนที่เกิดขึ้น กับของเราเนี่ย แต่ไอ้หญ้าปากคอกที่เราที่อยู่กับเราอัลลอฮ์บอกว่า อานะฉันเนี่ย อักรอบุอิไลกุมอยู่ใกล้พวกท่านเหลือเกินแต่พวกท่านมองฉันไม่เห็นแค่นั้นเอง ถ้าอัลลอฮ์ให้เราให้ให้มองให้เรามองเห็นนะอัลลอฮ์ผมว่าวันหนึ่งกับคืนหนึ่งเราไม่ทำอะไรแล้ว ขอจากอัลลอฮ์อย่างเดียวเลยเพราะอัลลอฮ์อยู่ใกล้เรามาก นะอัลลอฮ์บอกว่านะพวกฉันน่ะอยู่ใกล้ท่านวะลากิลลาตุบซิรูนพวกท่านมองฉันไม่เห็น นะวะอานะอักรบุอิลัยกุมมินฮับริลวะรีดฉันน่ะอยู่ใกล้ท่านนะเปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่เลย อยู่ในใกล้มากแค่นี้แต่เราไม่ขอ เราไปพึ่งคนนั้นไปพึ่งคนนี้ไปขอคนนั้นไปขอคนนี้ ทั้งทั้งที่อัลลอฮ์ทั้งทั้งบางท่านเรื่องริสกี เรื่องตำแหน่งหน้าที่ อัลลอฮ์นั้นฮุวัลกอนีผู้ทรงอะไรครับ ร่ำรวยเราไม่ขอไปขอคนนั้นเขารวยมนุษย์น่ะรวยคนนั้นรวยคนนี้รวยแต่อัลลอฮ์บอกฮุวัลกอนีพระองค์ผู้ทรงมั่งคั่งผู้ทรงมั่งมี จับบารผู้ทรงอำนาจผู้ทรงอะไรทุกอย่างพระองค์มีแต่เราไม่ขอไง แต่เราไม่ขอดังนั้นนะ ถ้าเราขอ ยำเกรงมั่นในอัลลอฮ์ อัลลอฮ์จะให้ทางออก คนนะพี่น้องครับเมื่อประสบอะไรก็ตามแต่ให้นิ่ง เอาคนตายคำพูดของคนตายมาบอกพวกเราแล้วอาจารย์ยะยาโตมังงี นะฮะ อาจารย์ยะยาโตมังงี นะ คู่คู่คู่หูผม เป็นอาจารย์ผมนะและก็คู่หูผมในรายการ <laughs> คุยกันยันวินาทีสุดท้าย นะ อาจารย์ยะยาบอกอย่างนี้นะฮะ เงียบอะไรนะ นิ่งให้เป็น เย็นให้ได้ อัลลอฮ์คำพูดแค่นี้มันซึ้งมาก นิ่งเออนิ่งให้เป็นคือไอเวลาไหนสมควรที่จะอย่าลืมนะชัยฏอนนั่นนะมาจากมีนันยินนาตีวัน เนี่ยเฮ้ยยอมมันได้ยังไงอะพวกเราเนี่ย นะยอมมันได้ยังไงก็บนนบีก็อัลลอฮ์บอกว่าไอ้ชัยฏอนมันมาทั้งนะยินและก็วัน วันมีนันยินนี่เวลันยินนะตีวันนาทั้งยินและก็มนุษย์ นั่นแหละทั้งที่เราเห็นตัวและไม่เห็นตัวนะที่มันเสียมเราที่มันนะเยเรา นั่นแหละ ดังนั้นนะครับถ้าคนมีความตักวาเขาก็จะไม่ถูกครอบงำ และอีกประการหนึ่งนั่นก็คือ นะครับ นั่นก็คือ ใครถ้ายำเกรงมั่นในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น จะตอบแทนสิ่งที่ยิ่งใหญ่ให้กับเรา และอะไรที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตเราครับ <laughs> ไม่มีอะไรนะ ที่จะยิ่งใหญ่กว่าเราที่เรานะดีของพระองค์ ที่ดีของพระองค์ลีนะบลวะฮุมอายุฮุมอะฮซานุอามาลาดูซิว่าใครจะเป็นคนดีมั่ง ลองทดสอบอย่างงู้นบ้างดิลองทดสอบอย่างนี้บ้างดิ ว่าใครจะเป็นคนดีของอัลลอฮ์ดังนั้นการทดสอบ นะเราต้องสอบให้ผ่านนะดุนยานี่นะสอบผ่านกันหลายคนนะได้ปริญญานั่นนู่นนี่มา แต่ ปริญญาของอัลลอฮ์ผ่านกันบ้างปะ นะปริญญาของอัลลอฮ์ได้เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอใจบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักบุคคลที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาและได้โปรดให้นะครับ เราและก็ครอบครัวของเราและคนที่เรารัก ได้เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์